สวัสดีครับสำหรับใครที่เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ แล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าต้องผ่าตัดนะ แต่ว่าในใจลึกว่าเอ้ยฉันไม่อยากผ่าเลยจะทำยังไงดีนะก็มีอยู่สองวิธีที่ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหายจากกระดูกทับเส้นได้นะ จริงๆไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ซึ่งเราต้องพิจารณาดูก่อนว่าอย่างแรกนะครับ เราเนี่ยดื่มน้ำพอไหม ซึ่งคนส่วนมากที่จะเป็นกระดูกทับเส้นนะ น้ำตอนเช้าไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่ หรือว่าระหว่างวันไม่ค่อยดื่มน้ำ นะอันนี้พอไม่ดื่มน้ำแล้วไง น้ำเป็นตัวที่จะไปหล่อเลี้ยงนะให้ร่างกายมีความชุ่มชื้นใช่ไหมนะแล้วก็มีออกซิเจนนะถ้าพูดในทางภาษาปัจจุบันก็มันจะทำให้ร่างกายนะมี การนำเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่จะมายึดกระดูกนะไม่ใช่ว่าไอ้จะเป็นกระดูกทับเส้นก็คือโรคที่จากกระดูกใช่ไหมไม่ใช่นะครับกระดูกเขาอยู่เฉยๆนะไอ้ส่วนที่จะไปยึดกระดูกก็คือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นงั้นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต้องการอะไรต้องการอากาศต้องการน้ำต้องการเลือดสารอาหารมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นนะเรื่องของน้ำมาขาดไม่ได้เลยนะจริงๆนอกจากน้ำแล้วเรื่องอาหารด้วยก็ต้องให้พอนะโดยเฉพาะอาหารเช้านะครับสองเราตรากตรำกับบางสิ่งบางอย่างเกินไปไหมคำว่าตรากตรำในภาษาโบราณ ไม่ได้แปลว่าทำงานหนักอย่างเดียวอาจจะอยู่เฉยๆเกินไปนั่งอยู่ท่าเดิมเกินไปหรือว่าท่านั่งเนี่ยมันมันเป็นท่าที่แบบ นิ่งแล้วก็มันจะ ทิ้งน้ำหนักลงลงที่กระดูกที่จะทำให้เกิด กระดูกทับเส้นได้นะครับคือบริเวณสะโพกนะซึ่งส่วนมากไม่ค่อยมีใครเป็นที่ต้นคอหรอกนะส่วนมากจะเป็นบริเวณสะโพกกันนะครับแล้วก็เจ็บร้าวลงขานะนั่นเนี่ยสองสิ่งเนี่ยพิจารณาดูก่อนว่าเอ้ยเรามีอยู่ไหมว่าเฮ้ยน้ำก็ไม่ดื่มนะนั่งอยู่กับที่ทั้งวันเลยนะ ส่วนอันที่สาม หลังจากพิจารณาสองสิ่งนี้แล้วเนี่ยนะเอ้ยมันยังไม่หายนะ เราลองไปปรึกษาแพทย์แผนจีน นะครับหรือว่าหมอที่สามารถจัดการเรื่อง กระดูกโดยที่ยังไม่ต้องผ่าตัดได้นะคะเช่นอาจจะดึงเส้นหรือว่าจัดกระดูกนะครับแต่ว่าที่ ที่ได้ให้คำแนะนำหลายๆคนไปแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีก็คือว่าหายกันเลยนะครับส่วนมากหนึ่งพิจารณาสองเรื่องที่บอกแล้วแล้วก็ไปรักษาด้วยการฝังเข็มนะใช้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับอาการก็จะดีขึ้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบางคนนะก็แค่ครั้งแรกก็เห็นผลเลยนะนะครับดังนั้นใครที่เป็นแล้วก็เป็นห่วงว่าจะผ่าตัดแล้วพะวงว่าการผ่าตัดมันคือยังไงแล้วก็ฉันกลัวเรื่องการผ่าตัดลองนำไปพิจารณาดูนะครับนะวิธีนี้ได้ผลมากๆเลย